เดี๋ยวกลับมาเรื่องของประเด็นการเมืองกันหน่อยวันนี้ที่บอกว่ารัฐมนตรีหลายท่านนี่ก็ตบเท้าเข้ากระทรวงบ้าง
ฮะ อืม
มีหลายหน่วยงานภาคต่างๆก็แวะเวียนไปหาให้กำลังใจ
ฮะ
เราจะขาดกระทรวงกลาโหมไม่ได้
ผู้ซึ่งเป็นพลเรือนมานั่ง
ใช่
รัฐมนตรีโดยที่ไม่ต้องเป็นนายกด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าบิ๊กทิน
โอ้โหนี่ ตามข่าวของ
อะไรคะ
TOPNEWS บอกพ่อใหญ่ทิน
โอ้โห
ก็ไปเรียกอย่างนี้เพราะว่าวันนี้ครับกลุ่มทหารผ่านศึกโดยองค์การทหารผ่านศึกสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขาไปให้การต้อนรับแสดงความยินดีกับคุณสุทิน คลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ไหนที่พรรคเพื่อไทยเลย
อืม ค่ะโอ้นี่ไง
นะครับแล้วก็ยื่นหนังสือข้อเสนอแนะต่อคุณสุทินเนี่ยเรื่องเงินช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ไปรบและบาดเจ็บ
ค่ะ
เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกและพระราชบัญญัติผลการประชุมคณะกรรมการทหารนะครับซึ่งคุณสุทินเองก็รับหนังสือข้อเรียกร้องแล้วก็ข้อเสนอแนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปเยี่ยมทหารบาดเจ็บที่ได้รับ การบาดเจ็บจากเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
อันนี้คือพ่อใหญ่ทิน
ค่ะ
แต่มีข่าวว่า
ล่าสุด
บิ๊กทินเนี่ย
ไปหาบิ๊กจิ๋ว
จะไปพ่อใหญ่จิ๋ว
ใช่วันนี้ตอนนี้เจออยู่แล้วพูดคุยกันอยู่
อ๋อนี่ไปหาพ่อใหญ่จิ๋วอยู่
ใช่ใช่มีการพูดคุยกันอยู่ก็ไปหารือนะไปพูดคุยกันแล้วก็หลายท่านก็แสดงความยินดีกับบิ๊กทินไง
นะฮะ เอาจริงๆนะ
อืม
ในเพื่อไทยนะ
อ่ะ
ตลอดระยะเวลาการเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
ผมว่าคุณสุทินเนี่ยดูแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้มีอารยะ
อืม
แสดงออกถึงความเขาเรียกอารมณ์
เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมนอบน้อมรับฟังเงี้ยเหรอ
คือเป็นคน เขาเรียกเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ก้าวร้าวที่สุดละ
ใช่ใช่ใช่
คนหนึ่งของพรรคนะฮะอ่ะอันนี้
นะแต่ว่าก็ต้องรอดูแหละเพราะว่านโยบายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเรื่องของเกณฑ์ทหารงบประมาณต่างๆเนี่ยคุณสุทิน
ครับ ฮะ
คลังแสงนะให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วไง
ครับ
ว่าเดี๋ยวคงจะต้องดูเพราะมีการหารือกันทุกอย่างมันก็น่าจะอารุ่มอร่วยและไปด้วยกันได้หลายคนมาให้กำลังใจหนึ่งนั้นก็คือคุณองอาจคล้ามไพบูลย์
นะ อ้าว
เพราะมันมีประเด็นไงที่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะคุณสุทิน คลังแสงเป็นพลเรือนน่ะแล้วมาดูแลเรื่องของกระทรวงกลาโหมแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างบางคนเขาก็มองว่าโอเคบางคนก็มองว่าอาจ
ฮะ
จะคุมได้ไหมจะเหมาะสมไหมนโยบายจะไปต่อได้หรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเอ้าก็ต้องรอเขาทำผลงานก่อนว่าจะเป็นยังไงคุณองอาจเนี่ยเขามองว่าทุกอย่างจะดีหรือไม่ดีคุณสุทินทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่การทำงานนับจากนี้เป็นต้นไป
นะ ครับ
ให้กำลังใจเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเหมือนกันทั้งหมดแล้วเนี่ยอยากจะฝากแบบนี้
ครับ
คุณองอาจเนี่ยฝากการบ้านไปให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นหนึ่งเรื่องของการใช้งบประมาณของกองทัพต้องโปร่งใสนะต้องตรวจสอบได้ต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดขนาดกองทัพก็ต้องไปดูด้วยมันจะเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่อย่างไรไอ้เรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารลดการเกณฑ์ทหารขอรายละเอียดหน่อยว่าภาพรวมจะเป็นยังไงบ้างบทบาทต่างๆโดยเฉพาะกอรมน.
จะทำอย่างไรหลังจากนี้ถ้าคุณสุทิน คลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ดำเนินการได้อย่างเหมาะสมเข้าตาประชาชนอันนี้แหละก็จะไม่เจอกับข้อครหาใดๆเลย
ครับนะครับก็เป็น5ข้อที่คุณองอาจฝากไว้
ให้กันบ้าน5 ข้อใช่
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีโรคจุดอ่อนอยู่โรคหนึ่ง เขาเป็นโรคกลัวทหาร <laughs> เอาไม่เป็นไรจากครูไปเป็นบิ๊กทินแล้วดูซิว่าจะทำได้อย่างไรนะครับเอามาอีกเรื่องหนึ่งไปไหนดีน้องมวย
ค่ะ พรรคเพื่อไทยเหมือนกันเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งตำแหน่งที่ตอนนี้เหมือนจะเข้าชิงหลายชื่อ
ตำแหน่งอะไรอ่ะ
โฆษกประจำสำนักนายก
โอ้สำคัญนะ สำคัญนะสำคัญนะ
ใช่คนนี้ต้องเป็นปากเป็นเสียงเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ไง
โอ้โหแล้วบอกเลยในยุคของด้อมอย่างนี้นะ
จ้ะ
โฆษกต้องทันด้อมมากอ๋อแต่ผมให้เลยชื่อเขามีอะไรคุณบรูค
ใช่ ให้ใครคะ คุณบุญอนุพร
ดนุพร ขาเก่าขาแก่จีรายุห่วงทรัพย์
เอาใช่โอ้ย
ใครจะไปวงเล็บทักษิณต่อไม่ได้นะคุณจีรายุห่วงทรัพย์เฉยๆ
ไม่ได้ ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณตรีชฎา
คุณปอยใช่ไหม
เพราะว่าก่อนนั้นนะเขาจะออกมาคอยแบบให้ข้อมูลคำตอบของพรรคเพื่อไทยตลอดไง
แล้วอีกคนหนึ่งคุณธีรรัตน์ไงใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่
ที่ตอนแรกมีข่าวว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ย 3-4 คนนี้อ้าวตลกสรุปไม่ได้เหรอ
ค่ะ อาจจะพลิกโผค่ะเพราะจู่ๆมีชื่อขึ้นมาอีกหนึ่งท่านก็คือสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นักวิชาการด้านการเกษตรถ้าเกิดย้อนกลับไปดู
ทำไมอ่ะ
กลุ่มคนที่ดูแลเรื่องของเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยคนนี้คือหนึ่งในทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย แล้วจริงๆเนี่ยมีชื่อคนนี้มาตั้งแต่มิถุนายนปี65ที่ผ่านมาแล้วด้วย
อันนี้สมมุตินะถ้าเป็นคนท่านนี้จริงๆผมโอ้โหเขางงกันทั้งบางเลยนะ
เพราะว่า
มัน
พลิกโผมา
คือท่านอาจจะเก่งเป็นทีมเศรษฐกิจแต่ในสายโฆษกเนี่ยเขาอึ้งกันทั้งบางเลย
ค่ะ ใช่ไง
ก็อย่างที่บอกกับจีรายุอย่างเงี้ยบรูคอย่างเงี้ยมีชื่ออะไร
แล้ว คุณเตียรัตน์
ธีรัตน์ด้วยนะของเก่าอ่ะ
ใช่แล้วคุณตีรัตน์ก็คือทุกคุณตรีชฎาด้วยและคือทุกคนน่ะเราเห็นบทบาทตลอดไง
แต่ถ้าสมมุติเป็นท่านนี้นะเป็นท่านสัตวแพทย์ชัยเนี่ยนะวัชรงค์นะถ้าเทียบกับสมัยลุงตู่นะแกจะออกไปทางใครรู้ไหม
ค่ะ ทางใครคะ
พี่เจมส์อนุชาบูรพชัยศรี
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นจีรายุห่วงทรัพย์จะออกไปทางพี่แดก
คุณธนกร
ธนกรคือขาบูกับขามวย fighter กับมวยบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์คือแบบนี้พี่เจมส์คุมรูปมวยนิ่งๆนิ่มๆ
ใช่ใช่ จ้ะ อาจจะไม่ได้ดูหวือหวารุนแรงโลดโผน
แต่ถ้าขึ้นมาปั๊บฮุกซ้ายฮุกขวาสวิงปั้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 งแบบพี่แดกเนี่ยมันจะต้องไปทางคุณจีรายุอะไรประมาณนั้น
อันนั้นน่าจะสามารถด้วยความเคารพเนาะรับมือกับทัวร์ได้เต็มที่เหมือนกัน
ผมว่าในยุคด้อมเนี่ย พี่ชัยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ไม่แน่
ใช่ใช่
โนเนมแบบเนี้ยมาถึงอาจจะ ใครจะไปรู้
เห็นนิ่งๆถึงเวลาอาจจะเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกตอนช่วงหาเสียงเนี่ยทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะพี่ชัยเองเขาก็
ใช่ไหม ฮะ
ลงพื้นที่ไปไงได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดโผก็ได้แต่เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รู้
ครับ
100% นะว่าจะเป็นตัวเองหรือไม่อย่างไรก็มีการพูดคุยกันมาบ้างแล้ว
ฮะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเป็นคุณชัยจริงๆแล้วถ้าเป็นมวยประเภทบ็อกเซอร์จริงๆข้างกายนอกจาก
ค่ะ
4-5 คนเมื่อกี้
ยังไงคะ
ยังมีอีกหนึ่งคน
ใครคะ
อดิศร เพียงเกษ ไม่ต้องห่วง
แล้วคนนี้มวยถูกคู่กับใครรู้ไหม
ก้าวไกลทั้งพรรค
ใช่โดยเฉพาะคุณเจ๊อมรัตน์
นี่ออกมาเตือนแล้วนี่ใช่ไหม ล่าสุดเห็นสอยกับ นั่นน่ะ ผมว่า
เขามวยถูกคู่
สมน้ำสมเนื้อ
ใช่ใช่
ขนมจีนพอสมกับน้ำยานี่เตือนแล้วนี่ที่บอกว่าอะไรเดี๋ยววันแถลงนโยบายฝ่ายค้านอย่าฮึกเหิมนะ
นโยบาย ใช่คือเพราะว่าเมื่อวานนี้พรรคก้าวไกลนะเขาออกในโลกโซเชียลไงทวิตเตอร์บ้าง Facebook บ้างแบบเอ้ยทำไมในแถลงการที่ออกมาเมื่อวานเนี่ย52 หน้าเนี่ยทำไมถึงไม่เห็นมีสิ่งที่หาเสียงเอาไว้เลยก็บอกว่าก้าวไกลเนี่ยจะจับตาดูนะว่าครม.คุณเศรษฐาเนี่ยจะทำอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้พรรคก้าวไกลเขาบอกว่านี่ไงก็เป็นเหมือนที่ไม่ได้คุยกันเอาไว้ไงสุดท้ายไม่ได้มีการรื้อทั้งฉบับก็แน่นอนถูกต้องอยู่แล้ว
คุณเศรษฐาประกาศเลยไม่แตะหมวดพระมหากษัตริย์ด้วยซ้ำไม่แตะเลย
ใช่ ไม่แตะ หมวดพระมหากษัตริย์สถาบันทุกอย่างไว้เหมือนเดิมมีการทำประชามติไหมมีแต่มีเป็นรายมาตราแต่เรื่องของสสรวันนี้อาจจะเป็นคำถามส่งไปที่ครม.คุณเศรษฐาเพราะยังไม่ได้เห็นคำตอบชัดเจนแต่วันนี้คุณอดิศร
ฮะ
เพียงเกษให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าคือเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐสภาหลังจากนี้ไปเนี่ยต้องมีการหารือกันก่อนหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคงจะต้องมาคุยกันเพราะว่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันยากลำบากทุกฝ่ายต้องมีการแสดงความคิดเห็นแล้วยืนยันว่าวันที่ 11 กันยายนไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณจะมาแบบติชมนโยบายอะไรแบบนี้ก้าวไกลคุณใจเย็นๆก่อนก็แล้วกัน
อืม
แต่ตอนนี้
ฝั่งฝ่ายค้านเขาบอกว่าคำแถลงนโยบาย
แต่ยืนยันว่าครั้งนี้วันที่ 11 เนี่ยไม่ใช่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เป็นเพียงการติชม นโยบายนะครับ ผมหวังว่าสมาชิกบางคนก็เสนอว่าน่าจะเอา 750 คนมาเฉลี่ยเป็นสัดส่วนเลย ว่าสสสวซึ่งเป็นธรรมนี่ควรจะได้เท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คุยกันว่าน่าจะแบ่งเป็นกล่องที่ผมพูดเนี่ยจะมีความเป็นธรรมมากกว่าก็หลังจากที่ประชุมเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาแถลงให้ทราบอีกต่อไปครับ
เบื้องต้นที่คุยกันไว้คิดว่า จะให้2 วันนะเพราะว่าก้าวไกลเขากังวลอยู่ว่าพรรคทางรัฐบาลจะรวบรัด
5 5 5 5 ครับ ผมก็กังวลคือก้าวไกลอย่ากังวลมากเราก็กังวลเป็นเหมือนกัน เราเคยเป็นฝ่ายค้านมาก่อนนะครับ เราต้องการให้ได้เราต้องการฟังกระจกเงานะครับ รัฐบาลไม่มีกระจกเงามันก็เดินลำบากนะครับ
feedback ตอนนี้ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้
ฝั่งฝ่ายค้านเขาบอกว่าคำแถลงนโยบาย อาจจะหลวมไปกว้างไป
อันนั้นก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมครับท่านจะติชมยังไงว่ากันไปแต่รัฐบาลประชาธิปไตยต้องการกระจกเงานะ
แต่หมายถึงว่าถ้าอย่างนั้นเราก็พร้อมจะเปิดให้2 วันใช่ไหมคะพี่
ก็คิดว่าเป็น5 5 5 5 5 4 20 20 ชั่วโมง เอาชั่วโมงมาเป็นเกณฑ์
หมายถึงแบ่งยังไงคะ5 5 5ใคร 5บ้างคะ
ก็กล่องแต่ละกล่อง
ค่ะก็คือฝ่ายค้าน 5 รัฐบาล
คือกล่องค รม.ค้าน5รัฐบาล5วุฒิ5เนี่ยจะตกลงขยับเขยื้อนกันจะท่านได้เท่าไหร่ครับ
20 ชั่วโมงก็จริงวันก็ยังไงก็ต้อง2 วันใช่ไหมคะ
ก็มันก็คาบเกี่ยว2 วันอยู่แล้ว วันเดียวคงไม่เสร็จแล้วครับ วันเดียวมันสั้นไปมั้งนะเพราะว่าเราก็เป็นฝ่ายค้านมาหยกๆนะ
เที่ยวนี้เราจะต้องเตรียม
ไม่ต้องเตรียมอะไรคือแถลงนโยบายเฉยๆไม่ต้องเตรียมอะไรเพราะเรายังไม่ทำอะไร ก็มีบ้างแวะเข้ามาในซอยบ้างไม่เป็นไรแต่ต้องรีบขึ้นถนนหลวง <laughs> การอภิปรายแถลงนโยบายมันคาบเกี่ยวนะบางคนอภิปรายโดยไม่มีประสบการณ์คิดว่าไม่ไว้วางใจ ผมบอกรออีกสักหน่อยนะตั้ง 3 4 5 เดือนค่อยว่ากัน มันก็มีล้ำเส้นบ้างเรื่องธรรมดาครับ
เห็นเมื่อวานพี่ประเสริฐบอกว่าแค่วันเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว
คือแถลงนโยบายตามรัฐธรรมนูญโดยเคร่งครัดแล้วแถลงเสร็จก็กลับบ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นมันจะเคร่งครัดเกินไป คือถ้อยทีถ้อยอาศัยจะดีกว่ามั้งครับเป็นการเริ่มต้นที่ทุกฝ่ายมีความสุขนะ
ฝั่งสวก็ขอไม่ให้เกิน3 ทุ่มอะไรเงี้ย
ท่านสว ท่านเข้าใจว่าท่านจะพูดน้อยอยู่นะครับ
มองว่า2 วันกำลังดี
ก็ นะ
มองว่า2 วันกำลังดี
เป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง
20 ชั่วโมงค่ะ
20 ชั่วโมงหรือ18หรือ25หรือ22แล้วแต่
ถ้าฝ่ายค้านเขาอภิปรายมานี่คือเตรียมรับมือยังไง
ครับ ไม่รับพวกผมไม่ได้รับอะไร เพราะว่าเป็นการแถลงนโยบายครั้งแรกนะก็เลยฝากไปทางฝ่ายค้านอย่าเพิ่งใจฮึกเหิมมากนะเอาแต่เพียงพอดี
ท่านนายกกำชับอะไรมาไหมคะว่าให้ท่านประสาน
ว่าก็ ท่านให้อิสระเลยบอกว่ายังไงอยากให้สภาราบรื่น นะครับท่านพร้อมที่จะมาตอบที่สภาครับผมขอให้
ค่ะ
สภาชุดใหม่เนี่ยเป็นสภาของทุกฝ่ายของพี่น้องประชาชนครับ
เห็นไหมพอมันเป็นรัฐบาลนั้นนิ่ง
อืม
แต่จริงๆมันมีประโยคเด็ดอยู่นะ
ยังไงคะพี่ต้นคะ
ผู้สื่อข่าวถามบอกว่า จะฝากฝ่ายค้านไปว่าอะไรแกบอกว่าฝากไปว่าใจอย่าฮึกเหิมมากเอาแต่พอดีย้ำว่าน้องมวยช่วยอ่านหน่อยได้ไหมย้ำว่า
อืม ไม่ต้องตั้งองครักษ์พิทักษ์ใครเพราะส่วนสูงไม่ถึงนายกรัฐมนตรีปวดคอเปล่าๆ
ผมว่าคุณอดิศรเนี่ย
<laughs> ทำไมคะ
สมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้ว
เออ
คือนายกอะสูง 191คุณอดิศรปวดคอ
ค่ะ
แต่ฝั่งตรงข้ามเขาเตี้ยกว่าคุณ
โอ้ย
เตี้ยน่ะเตี้ย
อืมอืมอืม
ซัดกับเขาไว้เต็มเหนียว มันฮึกเหิมแน่นอน
ใช่
ซัดกับเขาเลยนะเตี้ยเตี้ยอยู่ข้างหลังนู่นน่ะเตี้ยเตี้ยหลังๆเนี่ยเอาให้เต็มเหนียว
เพิ่งบอกไงว่าคุณอดิศรเนี่ยนะเรียกว่าเป็นมวยถูกคู่สมน้ำสมเนื้อกับทั้งทีมก้าวไกลจริงๆหรือจริงๆแล้วควรจะมีชื่อไปอยู่ในเป็นโฆษกประจำสำนักนายกไหมคะวันนี้
เอามาทั้งพรรคอะ ไม่ควร
อ๋อแล้ว
แกเป็นแกรอจะกลับมาเป็นสสนานแล้วนะเอามาดูเวลากันนิดนึงนะครับกรอบระยะเวลา
ค่ะ
ทางด้านคุณวันนอก็ประชุมวิป3ฝ่ายมีทั้งวุฒิมีทั้งสสแล้วก็มีครม.ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือวุฒิอยากให้อภิปรายเสร็จสิ้นก่อน3 ทุ่มของแต่ละวัน
มันมี2วันไง11 12
นะครับเพราะว่า เข็ด
เดี๋ยวมันจะยาวไป
ตอนแถลงนโยบายปี62ลากยาวตี 2ตี 3คุณอดิศรยังแซวเลยวุฒิแกง่วง นะครับแต่เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันว่าเขาจะแบ่งเวลากันอย่างไรให้เขาไปประชุมกันก็แล้วกันคุณผู้ชม
ค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยฝ่ายค้านเขาเตรียมตองกฐินไงแล้วตัวตึงข้างในของก้าวไกลชัยธวัฒน์ตุลาธนอย่างนี้รังสิมันต์โรมอย่างนี้สิริกัญญาอย่างนี้เขาเตรียมตัว
ฮะ ถามจริงๆน้องม่วย
ไงคะ
คาดหวังกับการอภิปราย
ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะเพราะที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ามันไม่มีเนื้อ
นี่ผมยังคิดว่า21 น.ที่วุฒิเขาอันนั้นนะแล้วคุณอดิศรไปแซวว่าง่วงอะผมว่าวุฒิเขากลัวน้ำท่วม
ใช่
เขากลัวน้ำท่วมสภา น้ำท่วมทุ่ง
เดี๋ยวมันจะดึงเชงดึงเวลากันไป
นั่นแหละนะฮะอ่ะ
นะส่วนประชาธิปัตย์ยังไม่ได้วางตัวเป็นใคร
ครับนะครับอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวของการแถลงนโยบายรวมไปถึงก้าวย่างของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ใช่ค่ะแต่อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่หลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ละเอาล่ะเดี๋ยวต้องรอดูการแถลงแต่มันมีเรื่องของการที่อยู่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลแม้ว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปสัก
นะครับ
2-3 เดือนหน่อยจับไม้จับมือทัวร์ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ทำไมคะเกี่ยวก็มีหัวใจ mini heart
มือคุณชลน่านกับมือพิธา
กับมือคุณพิธา
ตอนนี้พิธาหายไปไหนเราก็ไม่รู้
ใช่ นะคือบางคนก็บอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีนะทัวร์เธอไม่ค่อยเห็นหลังๆเนี่ยก้าวไกลหรือว่าแม้กระทั่งสาวกก้าวไกลเนี่ยอาจจะเอาทัวร์ไปลงพรรคเพื่อไทยเยอะหน่อยคราวนี้มีคนตั้งสังเกตว่าเอ๊ะเยอะไปเยอะมาเนี่ยตัวบุคคลตัวละครอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เป็น IO เปล่า
ครับ
จะมาคุณเศรษฐาเนี่ยจะเจอเหมือนตอนที่ยุคของลุงตู่เนี่ยเจอทัวร์ลงไหมนะคุณกิติทัศน์เนี่ยนักวิชาการอิสระก็บอกว่าลองไปสังเกตดูดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์ Facebook TikTok โลกโซเชียลเนี่ยวันนี้เห็นทัวร์เนี่ยไปลงที่คุณเศรษฐาเยอะมากพอสมควรโดยเฉพาะนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่คุณสิริกัญญาก่อนหน้านี้เขาใช้ชื่อว่าตัวเองเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทิพย์แม้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้แล้วก็ออกมาโพสต์ผ่านทาง Twitter ผ่านทาง Facebook แนะนำต่างๆบอกเอ้ยไม่ต้องทำใหม่หรอกแอปไม่ต้องทำใหม่หรอกแอปเป่าตังมันก็ดีอยู่แล้วแนะนำไปที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกองเชียร์ต่างๆเนี่ยอาจจะออกมาปกป้องเรื่องของคนที่พูดเรื่องของนโยบายนี้แต่วันนี้ไม่ใช่แล้ววันนี้ทัวร์อาจจะไปลงเยอะมากขึ้น
ฮะ นะ
ทัวร์ลงเยอะมากขึ้นต้องเตรียมตัวตั้งรับเอาไว้ให้ดีด้วยก็แล้วกันว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไง